สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องออร์คิด by เจสสิก้ากันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ ไม่ค่อยหนาว วันนี้เราจะมีกล้วยไม้มานำเสนอที่แบบว่า ท่านผู้ชมต้อง ดูคลิปนี้แล้วต้องใส่แว่นตาดำ เพราะว่า กล้วยไม้ตัวนี้ ดอกสีแสบตามาก คือบอกว่าดอกสีแสบตามาก confirm นะไม่ใช่เรื่องหรอกคือเรื่องจริง คือสีแบบว่า แสบตามากแม่แสบส่วง ยิ่งโดนแสงแดดยิ่งแบบว่าวิบวับวิบวับเข้าตาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนี่ข้างๆ เห็นยัง เห็นยัง เห็นข้างหลังข้างหลัง คือแบบว่าเป็นกล้วยไม้ที่วิบวับวิบวับ แสง แสบตามากแม่ ก็เดี๋ยวเรากลับกล้องหลังแล้วก็มาชมกันนะจ๊ะว่าเป็นกล้วยไม้ชนิดไหนนะจ๊ะ เรามาเริ่มดูจากฐานกันดีกว่า เขาก็จะปลูกในมะพร้าวนะจ๊ะ ในกาบมะพร้าวสับ ลำต้นเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะ ลำต้นเขาก็จะไม่ใหญ่มาก ก็ จะเรียวๆยาวๆขึ้นไปนะจ๊ะ ใบเขาก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะเนี่ย ก็ต้นเขาก็อยู่ประมาณฟุตหนึ่งฟุตครึ่ง ใหญ่อยู่นะ อันนี้เรามาดูดอกกันเลย แสบตาไหมแม่ เนี่ย แสบตามากไหม ถามใจดู คือสีน้องดีมาก น้องเป็นสีส้มแปร๊ดส้มแบบเจ็บแสบเจ็บใจเจ็บซวง เนี่ย เจ็บตับสลับจิตเลยค่ะ ส้มอะไรขนาดนั้นนี่หรอ ดู อ่ะ จะไม่พากนะคะจะไม่พูดจะให้ดูน้อง ถ่ายนิ่งๆให้ดูน้อง เรามาพูดต่อดีกว่า แคทตัวนี้ไม่แน่ใจในชื่อ จากสวนก็บอกว่าแคทส้ม แต่จากในการค้นหาข้อมูลแล้วมันจะมีแคทที่ ลักษณะดอกเหมือนกันอยู่2ชนิดก็คือ แคทลียายงหมิน หยงหมิน กับ แคทลียาชิดแชท นี่ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวต้องรอผู้รู้มาตอบอีกทีหนึ่งว่าเป็นแคทลียาตัวไหนเนาะ ว่าเป็นหยงหมินหรือว่าเป็นชิดแชทแต่ที่เรารู้ว่าเป็นไม้ชุดนี้เป็นไม้ที่นำเข้าจากไต้หวัน แล้วดูดอกเขาสิแม่ สีอะไรขนาดนั้น นี่แม่เอ่ย สีส้มแสบแยงตา ส้มสด อะไรขนาดนั้น งง แต่ตอนนี้เขาจะเป็นดอกไม่ใหญ่นะจ๊ะแต่ว่า สีเขาดีแล้วปากชอบปากเขาอะ ปากเขาเป็นระบายเนี่ยเป็นระบายแล้วก็ ข้างในตรงกลางปากนะก็จะเป็นริ้วๆสีส้มเข้มนะจ๊ะ สีส้มสีแดงข้างในนั้น นะ ส้มอะไรขนาดนั้นคะแม่ตอบหน่อย งามปลาล่ำปลาเหลืองามมาแต่เอาว่าโอ้ย งามขนาด เห็นสวยๆอย่างนี้ราคาไม่แพงนะจ๊ะอยู่ที่กอละ220ประมาณนั้นราวๆนั้นแต่ว่า ว่างหนึ่งตอนนี้แค่ว่างแค่กอเดียวนะ ว่างกอเดียว แต่ถ้าใครอยากอีกก็ต้องรออีกสักเดือนนึง เนี่ยดูสิ งามบะล่ำบะเหลืองามบะเผื่อบะแผ่ไผ่เลยนี่ ดู น้องเลี้ยงง่ายนะจ๊ะแล้วก็ ออกดอกได้เรื่อยๆ นี่ น่ารัก ดูต้นดูอะไรเขาก็ น่ารักแล้วเนี่ยต้นเขาก็ยาวสูง สูงประมาณฟุตหนึ่งถึงฟุตครึ่ง เรานั้นดูเสียนะดูภาพมุมกว้าง นี่ เขาจะออกดอกอยู่ปลายยอดนะจ๊ะ แทงซองดอกมาก็จะแทงก้านออกมาจากซองนะคะ นี่ น่ารัก ก็ท่านใดถ้าทราบชื่อก็กรุณาแจ้งหน่อยนะ เพราะตัวนี้ ฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ นี่โอ้ยสวยจริงๆสวยงาม แต่ว่าตัวนี้ดอกไม่หอมนะบอกก่อนดอกไม่หอม แต่ว่าไม่ต้องไปหมายเรื่องดอกหอมไม่หอมค่ะเอาแค่สีคือ สีสะดุดตาสะดุดใจแล้วค่ะ ดูสิ โอเคนะก็อย่างเดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครชอบใจคลิปถูกใจคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะจ๊ะ นะบ๊ายบายจ้า